ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาดูทีมงานถ่าย MV นะคะ เพลงแรกของพี่หมีนันทิดานะคะ เป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจค่ะ มาจอบเบิ่งกันเด้อ เป็นแม่ฮ้าง อุ้ยชุดก็สวยแท้ สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่ามันขับรถมาเอง
โอ้ มีผู้บ่าวมาเฝ้าเนาะ
แม่ฮ้างแซ่บแม่
เห็นแน่เหรอบอย
เลิศเห็นแล้ว
บ้านนี้มาแบบนี้เป็นเก่าครับ
ชุดนี้ก็สวยแท้
ล้างเปียกมันละสู
เปียกอีหลี
ใต้ละไทย
อุ้ย ชุดแบบสวย ฉันอยากได้ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ เป็นขี้แบบผาอยู่นั่นเนาะ พี่หมีเห็นโพสต์ตอนนั้น
เป็นแบบเอกลักษณ์ของ
เอกลักษณ์ของอัน
ประจำถิ่นเลย
บุรีรัมย์
ไม่เคยขาใหญ่ปานนี้ใช่ไหม ขึ้นมา 15 โลจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ ตอนหลังคลอดน่ะลงไปแล้ว 7 โล แต่ว่าบ่ทันได้ชั่งอีกตอน
ม่วนหนูเฮ็ดชุดใส่กาวบอดด้วยจ้า อย่าลืมเอาลงไปใส่กาว
เฮ็ดละบ่
เฮ็ดละจ้า
งามเลย
ภายในเดือนหนึ่งเหรอ
ใส่เอว
หน่อย
บอสส่งลงให้เลยจ้า ม่วนหนูเฮ็ดใส่กาว
บอสอาจจะได้ใส่ตอนปิดวง
โอ้ย แรง
อีกเทื่อหนึ่งจะบอกกูเจอกันเลย
ถ้าบอสว่านั้นบอสอาจจะได้ใส่ปิดวงวานนะ
บอสถอดบอสขึ้นมา 20 โล หลังบอสถอดขึ้นอีก 20 โล เป็น 40 โล
โอ้ค่ะ คู่กิน มันไม่ใช่คู่กินนะ คู่กิน
คู่กินค่ะ ไม่ได้คู่กินนะ คู่กิน
คอมเมนต์น่ะน่ารักมากเลยสองคนนี้
นี่
คู่จิ้น
คู่กินคู่
สิปัญหาแล้วจะได้ยางน้ำกรดเขาต่อย
เอาไปก็ยังบอก
กูตายนิ้งเต้นเลยก่อน
แล้วก็เอาอีไปหยัง
เออเอาท่านิ้งเต้นเร็วๆ ขึ้นเต้นอะไรก่อน
เนี่ย จะเป็นบ่ได้มีความงามอีหยัง
เอาอีหยังบัดนี้มาสั่น ตอนนี้คู่เตอร์แลนคู่บอลนะ กูอยากให้เล่นสิล่ะ
มันผิดที่
เพราะว่าตอนนั่งเบิ่งตอนซ้อมคือจังบ่แม่น
บ่ได้เป็นแบบนั้น
บ่ได้เป็นแบบนี้
ทั้งยานเนื้อเฮียกับพ้องกัน
เขายังมาบอกอยู่ด้วยว่า ไม่ชนแดนเซอร์แล้วนะมาสั่น บ่ชนขาแต่มึงผิดคิวขาดรอบนี้
เหมือนพี่แลนหัว
แลนตัดแดนเซอร์
วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ
คงแดดไม่รำไรแล้วนะคะ
ฝากเพลงนะคะ ของพี่หมีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์นะคะ เป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจพี่น้องคะ รอติดตามรับชมรับฟัง แต่ละคนก็คือจะแบบว่าแนวเพลงออกไปคนละแนว ของพี่หมีก็จะเป็นแบบว่าแนวชีวิตเนาะ เพลงช้าแล้วก็เป็นแบบว่าน่าจะสะท้อนชีวิตหลายหลายหลายๆคนนะคะ อันล่าสุดแอดมินติ๊กว่า อุ๊ย เพลงคือเขาว่าคอยแท้
นั่น
แล้วก็ของน้องไมค์ก็จะเป็นเพลงแบบว่าเป็นหมอลำ ของน้องแนนก็จะแบบฟิลนางเลย แบบว่าแดนๆ แบบว่าเต้นๆ นี่ยังประมาณนี้เซนะคะ รอให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม เดี๋ยวเขาก็จะถ่ายแบบว่าเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ
อดสาสู่เลี้ยงลูกจนใหญ่ ก็มีลางเทื่อที่น้ำตาหลั่ง สิเอาอีหยังไปแข่งกับเขา ถ้าอ้ายสิเอาไปย่างเคียงข้าง วาสนาสองเฮามันต่าง น้องเป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจ บ่มี